คืนพรุ่งนี้ตี 1:30บิ๊กมันมีเกมบุนเดสลีกาเยอรมันที่บอกเลยว่าโคตรเดือด นี่คือการดวลกันของสองทีมที่เน้นเกมรุกและความเร้าใจ บิ๊กมันวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นปะทะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 0130 คืนวันเสาร์ที่ 13 กันยายน เวลา 0130 คืนวันศุกร์เข้าเช้าวันเสาร์ ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นี่คือเกมที่เดิมพันด้วย 3 แต้มสำคัญสู่การลุ้นพื้นที่ยุโรป สงครามแห่งดวงดาว ฉบับบิ๊กมัน 3 ศึกดวลสำคัญที่จะตัดสินเกม ยกที่ 1 จอมทัพสเปนปะทะจอมทัพเยอรมัน กรานิตชากา เลเวอร์คูเซน vs มาริโอเกอร์เซ่แฟรงก์เฟิร์ต โอ้โหเพื่อน นี่คือการดวลกันของจอมทัพในแดนกลาง ชากา นี่คือหัวใจและมันสมองคนใหม่ของเลเวอร์คูเซน ทั้งแข็งแกร่ง อ่านเกมดี และมีลูกยิงไกลที่อันตราย เขาคือคนที่คอยบัญชาเกมของเจ้าบ้าน แต่แกต้องเจอกับมาริโอเกิร์เซ่ จอมทัพมันสมองของแฟรงก์เฟิร์ต หมอนี่มีทั้งเทคนิค วิสัยทัศน์ และความสามารถในการสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยม บิ๊กมันฟันธงยกนี้ ทั้งสองต่างเป็นหัวใจในแดนกลาง ชากาจะเน้นความดุดันและควบคุมจังหวะ ส่วนเกิดเซจะเน้นความพลิ้วไหวและการจ่ายบอลสร้างสรรค์ แต่ด้วยฟอร์มที่กำลังมั่นใจ และคลาสที่ยังคงเฉิดฉายของเกิดเซ่ ผมยังมองว่าเขาจะสามารถสร้างความอันตรายได้มากกว่า ยกนี้ให้แฟรงก์เฟิร์ต ยกที่ 2 จรวดทางเรียบปะทะกองหน้าหัวใจสิงห์ เจเรมี่ฟริมปง เลเวอร์คูเซน vs โอมามามูช แฟรงก์เฟิร์ต นี่คือการดวลกันของความเร็วและความแข็งแกร่ง ฟริมปง นี่คือจรวดทางเรียบของเลเวอร์คูเซน ความเร็วของเขาสร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งได้ตลอด เขาสามารถเติมเกมรุกจากวิงแบ็กได้อย่างสุดยอด แต่เขาต้องเจอกับโอมามามูสกองหน้าตัวเป้าของแฟรงก์เฟิร์ต หมอนี่ทั้งแข็งแกร่ง ลูกขยันสูง และจบสกอร์คมกริบ บิ๊กมันฟันธงยกนี้ ฟริมปงจะสร้างความปั่นป่วนริมเส้นได้แน่ แต่ด้วยความเหนียวแน่นและเกมรับที่แข็งแกร่งของแฟรงก์เฟิร์ต และการที่มามูสจะคอยกดดันแนวรับของเลเวอร์คูเซนอยู่ตลอด ทำให้ฟริมปงอาจจะต้องพะวงกับเกมรับมากขึ้น ยกนี้สูสี ยกที่ 3 ดาวยิงฟอร์มแรงปะทะปราการหลังหัวใจหิน วิกเตอร์โบนิฟาส เลเวอร์คูเซน vs โรบินคอช แฟรงก์เฟิร์ต นี่คือการดวลกันของคมมีดปะทะกำแพง โบนิฟาส นี่คือกองหน้าตัวใหม่ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆของเลเวอร์คูเซน ผังแข็งแกร่ง หาช่องเก่ง และจบสกอร์คมกริบ เขาคือความหวังในการทำประตูของเจ้าบ้าน แต่เขาต้องเจอกับโรบินคอชเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของแฟรงก์เฟิร์ต หมอนี่ทานบอลดี แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์สูง บิ๊กมันฟันธงยกนี้ โบนิฟาสจะพยายามใช้ความสามารถในการหาพื้นที่และจบสกอร์ แต่ด้วยประสบการณ์และความนิ่งของโรบินคอช เขาจะสามารถบัญชาแนวรับและหยุดยั้งความอันตรายของโบนิฟาสได้ ยกนี้ก็ยังสูสี คำตัดสินสุดท้ายโดยบิ๊กมัน จากการจับคู่ดวลกันยกต่อยก ต้องยอมรับว่าคุณภาพผู้เล่นของทั้งสองทีมสูสีกันมาก แต่ด้วยความได้เปรียบในการเล่นในบ้านที่กำลังปลุกปั้นทีมได้ดี ผมยังเชื่อว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะสามารถเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด บิ๊กมันขอทายสกอร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะ 2-1
บิ๊กมันเว็บตรงแท้จากประเทศอังกฤษ มีหน้าเว็บที่เชื่อถือได้ มีใบเชิญรับรองจากประเทศอังกฤษ มีสมาชิกตอนนี้มากกว่า 500,000 ท่าน หนึ่งเดียวในไทยที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด 1%ทุกค่ายทุกเกม สามารถสมัครสมาชิกหน้าเว็บไซต์ได้เลย